หลบฝนนะ หลบฝนแล้วปลาไม่กินเราก็หลบฝนเนาะ ปลาไม่กินเราก็เฉยๆนะเปิ้ลนะ บรรยากาศนั่งนั่งตากฝนเนาะ วันนี้มารับมารับลูกชายไปเที่ยว ไปหมายตกปลา ครับ เปอร์เปอร์เปอร์อยู่ไหน อ๋อโอเปอร์อยู่นี่อ่ะไปขึ้นรถเร็ว ไปเร็วขึ้นรถแหมขึ้นรถขึ้นอึบอึบดูดิขึ้นได้ปะเอาหนึ่งสองอึบอึบเอาเร็ว ขึ้นไม่ได้ มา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  ไปฮึบเอาหนึ่งสองฮึบเอาจับตูดจับตูด จับดิแล้วจับตูดขึ้นกันฮึบเอา หนึ่งสองอึบเออโอ้ย ขาเหี้ยนเหี้ยน
ไปไหม ไปไหม
สวยป่ะมามาสวยป่ะอันนี้มา
ไปไหมลูกปะ ไปไหม ไม่
ไม่คุ้น
ไม่คุ้น
เรียบร้อยขึ้นไปละ
มา
เข้าที่เข้าที่ยังอ่าเข้าที่เรียบร้อยจบ <laughs> เข้าที่ไป โอเคไหม โอเคเปล่า วันนี้ไปออกหมายนะเปิ้ลนะ <laughs> เฮ้ยเอาเกียร์ไม่ใส่
ปะ
<laughs> ไปแล้ว ดูเพื่อนๆนี่ ดูดูน้องๆน้องๆน้องๆเดี๋ยวพี่เปอร์มา
บอกน้องๆด้วยว่าเดี๋ยวพาพี่เปอร์ไปก่อน
โอเคนะนอนอยู่บ้านก่อนครับทางเข้าบ่อนะครับ ทางเข้าบ่อ ทางไม่ใช่บ่อดิทางเข้าคลองมา คลองฝายน้ำล้นลองไปดูว่า มาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเกือบก็เจ็ดโมงอ่ะหกโมงห้าสิบสี่ ดูว่าว่ามาเช้าแล้วจะมี เพื่อนๆนักตกปลา มากันไหม ผม นี่ลูกชายนั่งดีที่หาย แป๊บเขาให้ ครับเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูกันใกล้ถึงแล้ว รอบๆจะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาป่าเขา บ้านเราอ่ะไม่ใช่คนในเมือง เฮ้ยเขาตัดเขาตัดอันนี้ใหม่หมดเนาะ ตัดหญ้าตัดอะไรถึงแล้วนะครับบรรยากาศก็ ประมาณ มานี้ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นลงมาข้างล่างฝายน้ำล้น ครับเดี๋ยวมาดูว่าจะมีพื้นที่ให้นั่งตกปลาไหม แต่ฝั่งนี้ก็จะ ไม่แน่ใจ ว่าจะลึกหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยว แต่ก็มีปลาขึ้นให้เห็นนะ ที่ส่วนบุคคล พื้นที่ส่วนบุคคลนะครับก็ นี่ครับเป็นผายน้ำล้นแต่น้ำช่วงนี้น้ำลด ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราจะมาตกกันวันนี้ ครับผมเดี๋ยวหาไม้กัน หาจุดลงกันนะครับ เปอร์มันเงียบจังเปอร์เรียกปลาให้หน่อย เปอร์เรียกปลาให้หน่อย นี่แหละครับบ่อธรรมชาติเอาแน่นอนไม่ได้ อาจจะมีปลาหรือไม่มีก็ มันมีปลาขึ้นนะครับแต่ปลาไม่เข้าเหยื่อ สังเกต ก็ฝั่งทางโน้นครับจะมีน้าๆเข้ามาตกปลาหน้าดินนะครับ ครับตกไปพักหนึ่ง ประมาณครึ่งชั่วโมงฝนมาครับฝนฝนมา ฝนมาปลาไม่กิน ฝนมานะครับปลายังไม่กินนะเปอร์นะ เปอร์เละเทะอย่างนี้แล้วจะขึ้นรถกลับยังไงเนี่ย ฝนมาปลาเงียบ แล้วจะย้ายขึ้นไปข้างบนเปล่า เดี๋ยวขอนั่งดูอีกสักพักนะครับเผื่อมีปลา มีอะไรเข้ามา ครับถ้าไม่งั้นก็คงต้องย้ายหมาย เพราะมันเงียบครับผม หลบฝนนะ หลบฝนแล้วปลาไม่กินเราก็หลบฝนเนาะ ปลาไม่กินแล้วก็เฉยๆนะเปิ้ลนะ บรรยากาศนั่งนั่งตากฝนเนาะ นั่งตากฝน หลังจาก หลังจากฝนหยุดตกนะครับก็ผ่านไป ครึ่งชั่วโมงละปลายังไม่มีปลามาดึงเลยนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ วันนี้จะได้ปลาแต่คงไม่แห้งครับเพราะมีสองตัวละเป็นทุนตอนฝนตก เดี๋ยวจะมีปลาเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้ครับต้องรอดู
อีกอย่างครับ น้ำลึกประมาณสามเมตรกว่าแล้วก็น้ำไหลครับไหลวน น้ำมันไหลไหลวน มันก็เลยดูอาการทุ่นยากหน่อยนึง มันเลยไม่รู้ว่ามีปลาปลาเข้ามากินหรือเปล่า มาแล้วครับตัวแรก นี่ครับหลังฝนตกนะครับ ก็ตัวก็ใสสวยอยู่นะครับ หลังฝนมาตัวแรกแล้ว ย้ายที่นะครับ เนี่ยที่เดิมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ย้ายมาตอนนี้ก็มีนานาหลายๆคนมา ทำการตกปลา
อันนี้คลิปแบบไหนครับ
เพิ่มนะครับ ก็พอดี ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจุดใหม่นะครับ ไม่ใช่หมายใหม่นะครับ <laughs> จุดใหม่จะเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวลองตกกันเลยนะครับ นี่มันต้องมันต้อง ต้องอย่างนี้แหละ ลองดูย้ายจุดนี้เป็นไงมั่ง
พอดีไปเอาคุย ปลาไม่อยู่ฝั่งนี้ส่วนใหญ่มันอยู่ฝั่งกอไผ่ อยู่ฝั่งนู้นมันเป็นกอไผ่ทั้งหมดเลย เจอแหไปหวานลงแถวนู้นเลย
ไหน <laughs> มันมี
ทิ้งไปเลยอ่ะ
มันมีที่ซุก
ทิ้งไปเลยเป็นกอไผ่ทั้งกอเลยแถวนู้นอ่ะ
ใช่ครับ มันมีที่ซุก นอนอีกแล้ว
แล้วก็อยู่ท้ายๆนู้นอ่ะตรงกอไผ่นู้น เต็มเลยปลา
มีมีแต่ปลาเล็กเนี่ย
แถวนี้ไม่ค่อยมีปลา
ตอนนี้มีแต่ปลาเล็กกวนอยู่เนี่ย ทิ้งลงไปดึงจมฟุดฟุดฟุด วัดไม่โดนอ่ะ ตัวเล็ก
มันกินแบบตอนตัวเล็กอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้เห็นตัวตัวมันไล่มันตัวตัวเงินตัวทองมันเล่นยังกับคนว่ายน้ำอ่ะ
แล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อวานผมก็ได้ตรงนั้นแหละ
นะ
แหล่งมันเลยตรงนั้นอ่ะ
อะไร
มันไม่ไปไหนทีนะพี่ตรงนั้น
ปลาใช่ป่ะ
ใช่ มันมีกอไผ่ล้มอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ ถ้าเข้าไปคงแบบ วัดให้ทันอ่ะเนาะ
ใช่พี่ เมื่อวานได้ตัวใหญ่ก็ได้ตรงนั้นแหละ โอ้ยบางคนก็ได้ ตัวเบลเลอร์เลย อุ้มขึ้น ก็มากันอ่ะ
น้ำมันลึกตรงนี้มันก็เลยมีปลา พี่เอาเอาอะไรขึ้นมา
เอ๊ะ
โน้พี่ปิด
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ไม่เดี๋ยวผมจะ
ไม่ไม่ไม่
ยันแล้วผมกลับ
ไม่ซีเรียส
ผมไม่ซีเรียส
ปกติก็ให้ชาวบ้านเขาเหมือนกันแหละ
เออ
ขอขอบคุณมากที่กด
เอา
subscribe
เดี๋ยวกดไปดูเรื่อยๆแหละ
อืมโอเค
ของด้วยครับพี่
เอาเอาอะไรมาใส่ เดี๋ยวไปลอง ไปลองนั่งดูหมายเดิมหาโทฟี่
พี่ พี่ทำเหยื่อด้วยนะเดี๋ยวผมจะซื้อ เอาจริงนะเนี่ย เหยื่อพี่ได้ทีขนาด เอาพี่ให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลย
เอาพี่ไม่เอาไว้กินน่ะ
ไม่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  โอเค
อ๋อครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณไม่เป็นไรฮะ ก็ เดี๋ยวจะตามไปตามหาโทฟี่ที่หมายเดิมดูก่อนนะครับว่าจะมีไหมครับแค่นี้ครับ